สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Dreadout นะครับก็ห่างหายไปนานนะครับสำหรับวงการ YouTube นะครับไม่ได้ทำคลิปสักทีก็แบบภารกิจ มีเรียนนะครับก็เลยไม่ค่อยได้ทำก็วันนี้ผมกะจะเล่นเกมผีสักเกมนะครับแบบไม่ได้เล่นเกมผีมานานมากนะซึ่งเกมนี้เป็นเกมผีสัญชาติอินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซียเกมนี้จะเป็นไงนั้นไปดูครับ Dreadout เกมนี้อยู่ใน Steam นะผมซื้อมาตอนลดฤดูใบไม้ผลิหรือไม้ร่วงไม่รู้เฮ้ยที่ผ่านมาเมื่อกี้ตอนที่0นะครับตอนที่0นะแต่เฮเขียนทับเลยชื่อนี้ว่า เฮ้ย พิมพ์ภาษาไทยได้เหรอ X0 นะ โอเค เล่นครับกดโอเคไป เพิ่มเสียงนิดหน่อยละกัน จะได้แบบว่ามีประสบการณ์ที่แบบ เต็มหูเต็มตานะครับโอ้โหบรรยากาศอินโดนีเซียเนี่ยแบบอยู่ในเอเชียนะมันก็จะวัฒนธรรมก็จะคล้ายๆประเทศเรา จะร้อนๆโอ้ my god เริ่มมาก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เป็นเหมือนนักเรียนนักศึกษาหรืออะไรสักอย่างนะครับ นั่งอยู่ในเก้าอี้เฮ้ย ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับน่าจะแบบว่าตื่นขึ้นมาแล้วไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนนะโอ้ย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  บรรยากาศ น่าขนลุกขนพองซะจริงๆ เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ เริ่มมาก็จะ มันปรับแสงได้ไหม คาเมล่า อ๋อมีคาเมล่าด้วยเหรอ มีกล้อง Master Volume Gameplay Experience Setting มีไฟล์ What to do ไม่มีอะไรเลยนะมีเอกสารนะครับ มีลินดาโน้ต โน้ตของลินดา คืออะไรครับ ตรงนี้มีเตียงนะทุกคน มีตู้น้ำด้วยใครจับเรามาไว้วะเนี่ย เดี๋ยวนะเหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง เดี๋ยวแถวนี้ปะ อะไรขาวๆอ่ะ อ๋อคืออะไรอ่ะ โทรศัพท์เก็บครับ อันนี้น่าใช่ลินดาไหม I A R I R A
Thank God, Linda. What took you so long to pick up? Where are you? Are you all right? We're all dying waiting for you to get here.
เฮ้ย
Thank God, Linda.
เฮ้ย
What took pick up? Where
เฮ้ยเฮีย
are you all right?
เวลามันเปลี่ยน เป็น 666 อะครับ
We're all dying waiting. We're all dying. We're all.
เฮ้ย ฮะ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเริ่มมาเจ้าเลยเหรอ ก็เมื่อกี้เพื่อนเราถามว่า เธออยู่ไหนอ่ะเป็นไรไหมพวกเราเกือบตายเนี่ยพวกเรากำลังจะตายนะครับไม่ใช่เกือบตายพวกเรากำลังจะตาย แล้วก็แบบว่ามีผีนะเมื่อกี้เหมือนเป็นผีผู้หญิงใส่ชุด อะไรสักอย่างชุดแต่งงานเหรอไม่รู้ โอ้โหเริ่มหลอนละ เริ่มมาก็หลอนเลยทีเดียว เปิดได้นะครับ โอ้โหอันนั้นเพื่อนเรา อันนั้นเพื่อนเราแน่ๆแต่ไม่รู้ว่าเป็นผีหรือเป็นคนนะ แต่น่าจะเป็นผีปลอมตัวมา ขอโทษนะ เราชื่ออะไรอ่ะเราชื่อลินดาเหรอหรือยังไง หรือว่าเพื่อนเราชื่อลินดา เฮ้ย ไอ้เหี้ยปวดหัว โอ้ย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 กินยาพาราไหม เดินไปดิ อ๋อโทรศัพท์ตกอ๋อ shit oh my god เฮ้ย เอ้า อ๋อกดคลิกขวาเป็นโทรศัพท์ กดคลิกซ้ายถ่ายรูปนะครับ อ๋อเราถ่ายรูปทำไมอ่ะ เราถ่ายรูปทำไมครับตรงนี้มีต้นกล้วยนะครับทุกคนเหมือนบ้านเราเลย โอ้ my god มีรูปตึก อ๋อเดี๋ยวนะเป็นห้างสรรพสินค้านะครับ ลังคาลาบูมอลเพื่อนเราเดินมาแถวนี้ไปไวมาก เพื่อนเดินโคตรไวอะทุกคน ถ้ามีรูป อะไรสักอย่างด้วยนะครับ เป็นผู้หญิง ชิงช้า นั่งได้ไหม อุ้ยเสียง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยอะไร เมื่อกี้ผีเหรอ มาอย่างนี้เลยเหรอ มันคือใครครับผีอุ้ย อะไรเนี่ย โอ้ยกูไม่อยู่แล้วอ่ะไม่อยู่แล้ว แม่งเอ้ย ผมไม่อยู่แล้วครับทุกคนผมไปดีกว่า อยู่ไปก็ไม่มีอะไร อ้าว ไปไม่ได้หมายความว่ายังไงอ่ะ ให้กูไปไหนน่ะ ตรงนี้หรออุ้ยไอ้เชี่ย มึงหยุดเถอะขอร้อง ให้เราไปไหนอ่ะ ให้เราไปไหน กูถ่ายกูรอเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ เป็นที่เข็นของอะไรสักอย่าง นี่ไปได้ปะ กูเห็นละ ไอ้เหี้ยถ่ายผีได้ครับทุกคน อ๋อถ่ายรูปผีเพื่อจัดการมัน อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วเราไปทางนั้นได้ยังอ่ะ ไอ้เหี้ย กูละเสียวจริงๆ ไม่ได้อะทุกคน ให้กูไปยังไงวะน่ะ เดี๋ยวลองเดินกลับไปดูทุกคน ทางนี้ เผื่อจะมีอะไร กูเตรียมถ่ายเลยนะกูเตรียมถ่ายเลยนะ มันก็ไม่มีอะไรแล้วปะ กลับมาที่บ้านหลังเดิมนะครับที่เราตื่นขึ้นมาทีแรก มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ไม่มีอะไรให้สำรวจแล้วนะ ผมว่ามันต้องมีอะไรแถวๆนั้นแน่เลย โอลิมเปียนอะไรวะ กลับไปเถอะทุกคน ผมไปดู YouTube มานะครับก็มันเป็นอะไรที่คาดไม่ถึงนะ ดูนะมันน่าจะอยู่แถวๆนี้ไหม เนี่ย เฮ้ยใครจะไปรู้วะ โอ้โหกูเดินทะลุได้ด้วย SK ใครจะไปรู้วะฮะ ฉันถามหน่อยใครจะไปรู้ โคตรเหี้ยเลย เปิดได้นะครับห้องนี้เรามากันต่อนะ ต่อไปนี้ น่าจะโอ้ ไอ้เหี้ยนั่นผีหรือคนอะ ไม่เอาไม่อยากไปอ่ะไปละกัน เดี๋ยวก่อนเฮียแม่งวาร์ปด้วย กูว่ามันมีผีมาเนี่ย กูรอเลย กูรอเลย ไม่มาหรอกมั้ง เสียงอะไรข้างในวะ เสียงอะไรข้างในอ่ะ What ตุ๊กตาเหรอ เป็นตุ๊กตาแมวผูกคอนะครับ กูถ่ายไว้ก่อนแล้วกันอะ กูไป add ใส่แกลเลอรี่ อ่ะเนี่ยอ่ะกู add ใส่แกลเลอรี่อ่ะ Camera Memory Add to Gallery Back แล้วก็อีกรูปหนึ่งที่ผมถ่าย Add to Gallery โอเค แม่งเอ้ย โอ้โห เพื่อน ฮะ เดี๋ยวนะ ฮัลโหล เพื่อน กด E ได้
Follow me, Linda.
ตามฉันมาลินดา ฮะกลัวไม่ใช่ละกลัวไม่ใช่ละ กลัวไม่ใช่ละลินดามึงอย่าไปฟังมัน อ๋ออีนี่ชื่ออีละนะครับ เราชื่อลินดา โอเคโอเคโอเคตามก็ตาม ฮะ What มึงเฟดหนีไปไหนน่ะ อะไรวะเนี่ย ตกลงมึงเป็นผีหรือคนน่ะ ข้างบนเหรอเดี๋ยวเราสำรวจชั้นล่างให้หมดก่อนนะ เป็นบ้านนะครับทุกคนมีโรงรถด้วย โอ้ my god ทำยังไงกูจะได้ออกไปจากที่นี่วะเนี่ย Door is locked ประตูล็อกนะครับ ล็อกก็ต้องมีกุญแจ มีอะไรเปล่า ไม่มี ไม่มีนะ เกมนี้มีอะไรไอเทมให้หยิบเปล่าวะ แมวเหรอ น้องเหมียว น้องแมว เหมียว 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 อะไรเหมียว อะไร อ๋อห้องนี้เหรอโอเค ขอบคุณนะเหมียว โจลัก แพนตูล่า What the heck ก็เป็นแบรนด์นะครับแบรนด์วงล็อกเดี๋ยวกูปิดทำไม ไม่มีอะไรเลยนะ ทำไมเพื่อนกูชอบวงล็อกเหรอมีคอมด้วยโอ้โห โอเคโอเคออก ออกเฮ้ย อะไร น้องแมว เข้าได้ปะ เข้าไม่ได้นะครับ ทำ เสียงอะไรวะ โอ้มันมีอยู่แถวนี้ โอ้โหเหี้ยทางยาวจัดเลย ห้องน้ำนะครับขี้หน่อยไหม นั่งไม่ได้โอ้โห ไปเถอะ ห้องนี้เข้าได้ไหมอ่ะเอ้าแล้วก็มันมีประตูแล้วมันมีอ๋อมันน่าจะเป็นห้องโล่งๆเฉย ทุกคนครับ มันน่าจะมาจากห้องนี้เสียงอ่ะ แต่ห้องไหนสักห้องหนึ่งนี่แหละ กูได้ยินจริงๆนะเสียงอ่ะ อีระ เธอทำอะไร อีเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา อีระอีดอก มึงทำอะไรกู หัวเราะสนุก What? กูตื่นอยู่ที่ไหนวะเนี่ย แสงสว่าง คุณได้เล่นมาสักพักแล้วอ่ะ ฉันขอให้แนะนำว่าเบรกสักหน่อยนะ ให้พักก่อน ก็ผมว่าจบลงไปเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ก็วันนี้มา survey ดู ถ้าเกิดอยากให้เล่นต่อก็ ทิ้งไว้นะครับ ผมอาจจะกลับมาเล่นต่อนะครับ ก็กลับมาเล่นอยู่แล้วอ่ะ เพราะมันแบบว่า อ๋อ มันบอกว่า item สามารถเก็บได้เพื่ออัปเกรด ability ของลินดานะครับ ความสามารถของลินดานั่นเอง ก็สำหรับวันนี้มีแค่นี้แหละครับทุกคน ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย